ผมปรเมศ งามพิเชษฐ์ในฐานะนายกเมืองพัทยาครับคือจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่พัทยาเนี่ยมันมี54 ตารางกิโลเมตรนะครับซึ่งในพัทยาเองเนี่ยเราก็มีการดูแลความปลอดภัยของพี่น้องตำรวจอยู่แล้วคราวนี้เราเลือกโซน jomtien ซึ่งถือว่าเป็นเมืองที่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เริ่มขยายตัวนะครับตั้งแต่เทพประสิทธิ์นะครับไปถึงสุดเขตพัทยาแล้วก็ไปที่ jomtien นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งตอนนี้ก็มีการเสริมทรายชายหาดนะครับเริ่มมีนักท่องเที่ยวเนี่ยจำนวนมากทั้งคนไทยทั้งคนต่างประเทศเนี่ยเข้ามาเที่ยวนะครับแล้วเราจะเป็นเรื่อง sport tourism ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องของผู้ประกอบการและของนักท่องเที่ยวบริเวณหาด jomtien เนี่ยถือว่ามีความสำคัญแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของเมืองพัทยาอีกแห่งหนึ่งครับ ในส่วนขององค์กรปกครองของส่วนท้องถิ่นก็คือพัทยาของเราเนี่ยพัทยาก็คือเป็นหน่วยงานในการสนับสนุนเรื่องนโยบายเรื่องของงบประมาณแล้วเราก็มีเรื่องของกล้อง CCTV อยู่ 2,000 กว่ากล้อง 2,000 กว่าตัวในเขตพื้นที่เมืองพัทยาดังนั้นเนี่ยเราจะสามารถที่จะบูรณาการร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นะครับ มีความยินดีอย่างยิ่งเลยที่พื้นที่เนี่ยจะเป็น Smart Safety Zone นะครับเพราะว่าการที่จะนักท่องเที่ยวจะเข้ามาก็ต้องรู้สึกถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับดังนั้นเนี่ยภาคธุรกิจก็จะมีความเชื่อมโยงอย่างสูงว่าถ้าเกิด มาเมืองที่ไม่มีความปลอดภัยเนี่ยนักท่องเที่ยวไม่มีธุรกิจ ก็มีสภาพขาดทุนเมื่อมีโครงการ Smart Safety Zone 4.0 แล้วเนี่ยประเด็นต่างๆที่เป็นประเด็นทางสังคมที่เป็นความน่ากังวลใจของนักท่องเที่ยวเนี่ยเราได้แก้ปัญหาเมื่อมีโครงการนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเกิดความ สงบเรียบร้อยช่วยกันที่จะดูแลนะครับให้เมืองเราเนี่ยเป็นเมืองที่เป็น Smart Safety ให้ความปลอดภัยเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
สวัสดีครับผมพันตำรวจตรีจีรวัฒน์สุคนทรัพย์ผู้อำนวยการส่วนปกครองสำนักปลัดเมืองพัทยาครับ ครับสำหรับที่เราเลือก พื้นที่โซน jomtien นะครับก็สืบเนื่องจากว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ยมีนักท่องเที่ยวนะครับชาวต่างชาติรวมทั้งชาวไทยที่มาท่องเที่ยวพักผ่อน อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญเป็นชายหาดที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักนะครับ ทำให้มีคนนิยมมาเที่ยวมากนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นปัญหาในเรื่องของความปลอดภัยหรือการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวเนี่ยจึงมีความสำคัญก็เลยพิจารณาเลือกพื้นที่ดังกล่าวครับ ครับสำหรับหน่วยงานผมเนี่ยก็คือเมืองพัทยานะครับก็เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่ง เมืองพัทยาของเราท่านผู้บริหารท่านนายกเมืองพัทยาก็เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองพัทยาเองก็มีความพร้อมในเรื่องของหน่วยงานที่จะ ดูแลในเรื่องของสาธารณูปโภคนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าถนนหนทางนะครับความสว่าง เรื่องของเส้นทางต่างๆเหล่านี้นะครับเราก็พร้อมที่จะมีหน่วยงานที่จะคอยสนับสนุนรวมทั้งในด้านการ รักษาความสงบเรียบร้อยนะครับก็จะมีส่วนปกครองที่จะมีเจ้าหน้าที่เทศกิจเจ้าหน้าที่กิจการพิเศษที่จะคอยออกตรวจตราดูแลในพื้นที่ของเราเองเนี่ย 24 ชั่วโมงก็สามารถที่จะเป็นกำลังเสริมให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่นะครับที่จะดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวและก็ประชาชนเสริม ก็จะเป็นเครือข่ายในการช่วยกันป้องกันเหตุร้ายต่างๆได้ครับ
ครับสวัสดีครับผมณัฐพลธีรวุฒิวรเวชผู้อำนวยการสำนักยุทธศาสตร์และงบประมาณเมืองพัทยาครับก็มองว่าเขตจอมเทียนนะครับเป็นเขตที่มีประชาชนนักท่องเที่ยวเริ่มนิยมเข้ามาท่องเที่ยวเยอะนะครับจอมเทียนเนี่ยต่อไปเนี่ยจะเป็นหาดที่ คนนิยมมาเยอะนะซึ่งมีความจำเป็นตามอำนาจหน้าที่เมืองพัทยาด้วยนะครับในการที่จะต้องรักษาความสงบเรียบร้อยแล้วก็ ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนครับ เมืองพัทยาตอนนี้ก็มีการสนับสนุนกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับในส่วนของการให้ข้อมูลในเรื่องของ ไฟล์ภาพในกล้องวงจรปิดที่เราสามารถบันทึกไว้ได้ซึ่งเราจะเก็บข้อมูลไว้ได้อยู่ประมาณ30 วันนะครับ
ครับกับผมสมศักดิ์สุวรรณทองขาวประธานชุมชนชัยพฤกษ์ สังกัดเมืองพัทยาครับหาดจอมเทียนเป็นหาดที่สนใจของนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะฮะมีชาวบ้านและนักท่องเที่ยวประชาชน ก็ ส่วนใหญ่จะพาลูกหลานไปนั่งเที่ยวชายทะเล อย่างมีความสุขครับ ได้มีส่วนร่วมกับชาวบ้านและมีเบาะแส อะไรต่างๆเกี่ยวกับอาชญากรรมต่างๆก็ได้สื่อต่อมาที่ผมผมก็สื่อต่อไปทางเจ้าหน้าที่ช่วยกันสอดส่องดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวโดยส่วนหนึ่งครับ ก็ตอนนี้โครงการ safety zone ก็รู้สึกจะมีผลดีกับชาวบ้านมากขึ้น ครับเป็นโครงการที่ดีมากอยากให้ safety zone มีต่อไป อย่างที่ท่านผู้ช่วยผู้จัดการท่านสุเชษฐ์ หักพานเคยกล่าวไว้นะที่นี่นะครับผม
ครับสวัสดีครับผมมานิตขันธการประธานชมรมร่มเตียงหาดจอมเทียนครับผม คือในฐานะผมเป็นประธานชมรมร่มเตียงหาดจอมเทียนนะฮะ จอมเทียนตอนนี้ มีนักท่องเที่ยวตั้งแต่มีการถมทรายขึ้นมาจอมเทียนจะเป็นหาดทรายที่สวยงามมากมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาเป็นจำนวนมากยิ่งเสาร์อาทิตย์นี่นักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยเหมาะแก่การพักผ่อนที่ดีที่สุดของเมืองพัทยาในตอนนี้ครับ ผู้ประกอบการร่มเตียงหาดจอมเทียนเรามีรายกลุ่มทั้งหมดประมาณสัก400 เจ้า เป็นผู้ประกอบการร่มเตียงหาดจอมเทียนรวมทั้งหาดพระตำหนักทั้งหมดคือเราจะร่วมกันคอยสอดส่องดูแล นักท่องเที่ยวและช่วยเหลือนักท่องเที่ยวเกี่ยวกับเรื่องอาชญากรรมบางทีมันมีการลักทรัพย์ขโมยทรัพย์ชิงทรัพย์เราจะเป็นหูเป็นตาพอถ้ามีปัญหาเราจะแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยตรงเลยเพราะเรามีรายกลุ่ม
ครับผมว่าที่ร้อยตรีชาญยุทธยังปรีดา เป็นรองประธานคณะกตตลสภ.เมืองพัทยา และในฐานะที่ปรึกษาโครงการครับในส่วนของชายหาดจอมเทียนเนี่ย ซึ่งมีความงดงามไม่น้อยกว่าชายหาดพัทยานะฮะแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะคนไทยนะฮะที่เข้ามาเที่ยว เป็นจำนวนมากในการที่เราเลือกพื้นที่นี้มาเนี่ย ในเรื่องของการ ป้องกันนะฮะอาชญากรรมที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนในพื้นที่แล้วก็ นักท่องเที่ยว ก็จะ มีความเหมาะสมที่จะนำเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้ามาติดตั้งนะฮะ ครับในส่วนของกตตลเนี่ยซึ่งเราก็มีความผูกพันกับประชาชน โดยหน้าที่อยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเราต้องรับเรื่องราวจาก พี่น้องประชาชนในพื้นที่เพื่อที่จะนำ ข้อมูลและปัญหาต่างๆเนี่ย รายงานกับทางสภ.เมืองพัทยาและผู้บริหารนะฮะ ทีนี้ในส่วนของกตตลและในส่วนตัวผมเนี่ย ในเรื่องของการสนับสนุนเรื่องการนำเทคโนโลยีเข้ามาในเกี่ยวกับของกล้องซึ่งเราทางคณะเนี่ยก็มีความเห็นด้วย แล้วก็ยิ่งที่สำคัญก็คือในการติดตาม ผู้กระทำความผิด ซึ่งในเทคโนโลยีอย่างกล้อง CCTV เนี่ย เป็นความสำคัญในยุค 4G นี้เลยนะฮะ 4.0 เนี่ยเป็นการช่วยเหลือให้กับเจ้าที่ได้ดีที่สุดเลยฮะนะครับฉะนั้น ทางกตลทางส่วนตัวเนี่ยส่วนตัวผมเองเนี่ยก็เห็นว่ามีความ จำเป็นอย่างมากฮะที่จะต้องมีโครงการนี้นะเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะลิซ่านะคะ เป็นประธานชมรมผู้ประกอบการกลางคืนเมืองพัทยานะคะ แล้วก็เป็นตัวแทนในภาคธุรกิจนะคะ ของทางฝั่งจอมเทียน คิดว่าในมุมส่วนตัวของตัวเองนะคะ ที่เลือกจอมเทียนเป็น Smart Safety Zone เพราะว่าจอมเทียนมีนักท่องเที่ยวที่หลากหลาย ไม่ใช่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างเดียว เรามีทั้งผู้พักอาศัยนะคะ แล้วก็มีทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เราได้ตั้ง ลายกลุ่มของแต่ละกลุ่มของเรามีกลุ่มใหญ่นะคะสำหรับรายผู้ประกอบการทั้งหมด แล้วก็เรามีกลุ่มย่อยแต่ละซอยแต่ละโซนนะคะ เพื่อเราจะได้กระจายข่าวสารต้องร่วมมือกันก่อน แล้วก็เราก็จะแจ้งทางเจ้าหน้าที่ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดี
ครับสวัสดีครับผมนายพระดอนชนภาพรนะครับปลัดอำเภอบางละมุงนะครับก็ เป็นตัวแทนของท่านนายอำเภอบางละมุงนะครับจอมเทียนเนี่ยเราเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับยิ่งมีคนมาเที่ยวมากเนี่ยปัญหาอาชญากรรมนะครับปัญหาลักวิ่งชิงปล้นหรือความไม่ปลอดภัยเนี่ยมันก็จะตามมามากมาย ดังนั้นเนี่ยในส่วนของอำเภอเองนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในของกลุ่ม Big Six เนี่ยนะครับก็เล็งเห็นว่าพื้นที่จอมเทียนเนี่ยสมควรเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะได้รับการสนับสนุนในเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยนะครับจึงมาร่วม กันพิจารณาเลือกพื้นที่จอมเทียนเนี่ยเป็นสถานที่ safety zone นะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเนี่ยได้รับความปลอดภัยสูงที่สุดนะครับเมื่อเขาได้มาท่องเที่ยว อำเภอแล้วก็ตำรวจแล้วก็ท้องถิ่นรวมถึงพี่น้องภาคประชาชนภาคสังคมเนี่ยมาร่วมกันดูแลความสงบเรียบร้อยนะครับให้พื้นที่ของจอมเทียนเนี่ยกลายเป็นพื้นที่ที่ มีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็มีความสงบเรียบร้อยไม่เกิดเหตุอาชญากรรมใดๆนะครับเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยในอนาคตเนี่ยเชื่อว่าถ้าได้ร่วมกันทุกๆหน่วยงานอย่างนี้นะครับในพื้นที่ของจอมเทียนในพื้นที่ของพัทยาเองเนี่ยนะครับก็ จะเป็นพื้นที่ที่แบบน่าท่องเที่ยวยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็เศรษฐกิจรายได้เนี่ยก็จะกลับมาในพื้นที่ของพัทยาพี่น้องในพื้นที่เนี่ยจะได้รับผลประโยชน์มากมายแน่นอนนะครับ
ครับในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนในเมืองพัทยานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโครงการนี้นะครับเป็นภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประชาชน ซึ่งในฐานะสื่อมวลชนก็จะเป็นตัวแทนในการสร้างภาพลักษณ์ความเข้าใจในการทำงานของโครงการดังกล่าว ซึ่งโครงการดังกล่าวถ้าสำเร็จนะครับ ก็จะสร้างความมั่นใจโดยเฉพาะกับนักท่องเที่ยว และกลุ่มคนที่มาเที่ยวเมืองพัทยาอย่างที่ดีเป็นอย่างมากครับผม